สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูสิรินันท์สิทธิชัยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในวิชาวิทยาศาสตร์งานธุรกิจและบริการนะคะ หน่วยที่เราจะเรียนก็คือหน่วยปฏิกิริยาเคมีนะคะสำหรับสาระการเรียนรู้นะคะหนึ่งความหมายของปฏิกิริยาเคมี สอง สมการ สาม ชนิดของปฏิกิริยาเคมี สี่ พลังงานกับการเกิดปฏิกิริยาเคมี ห้า อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี ผลการเรียนรู้นะคะหนึ่งก็คือบอกความหมายแล้วก็ยกตัวอย่างของการเกิดปฏิกิริยาเคมี สอง เขียนสมการและดูสมการเคมีได้ สาม บอกชนิดของปฏิกิริยาเคมี สี่ อธิบายความแตกต่างระหว่างปฏิกิริยาเคมี การดูดความร้อนและปฏิกิริยาการคายความร้อน ห้า อธิบายอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี และบอกปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ สำหรับความหมายของการเกิดปฏิกิริยาเคมีนักเรียนทราบไหมคะ ความหมายของการเกิดปฏิกิริยาเคมีคือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีที่เกิดขึ้นและได้สารชนิดใหม่ซึ่งมีคุณสมบัติทางกายภาพทางเคมีที่แตกต่างจากสารตั้งต้นนั่นเองนะคะยกตัวอย่างนะคะเช่นการเกิดสนิมนะคะการเกิดสนิมเกิดจากอะไรคะนักเรียนทราบไหมโลหะกับสภาวะแวดล้อมนะคะคือออกซิเจนนะคะหรือว่าน้ำนะคะความชื้นนะคะทำให้เกิดอะไรขึ้นคะนักเรียนเกิดเป็นสนิมนั่นเองนะคะ มีอะไรอีกดอกไม้ไฟนะคะเป็นปฏิกิริยาเคมีระหว่างสารเคมีกับออกซิเจนนั่นเองนะคะ การเกิดดอกไม้ไฟนะคะให้สีสันที่สวยงามกันเลยทีเดียวนะคะนักเรียนทราบไหมคะว่าสีสันที่สวยงามของดอกไม้ไฟนั้นนะคะได้จากอะไร อ่ะ สีสันของดอกไม้ไฟนะคะเป็นปฏิกิริยาเคมีระหว่างสารเคมีกับก๊าซออกซิเจนนั่นเองนะคะได้แสงสีต่างๆที่สวยงามเลยนะคะสีแดงจากสตรอนเซียมคาร์บอเนตนะคะสีส้มจากแคลเซียมคลอไรด์สีเหลืองจากโซเดียมออกซาเลตสีเขียวจากแบเรียมคลอไรด์สีฟ้าจากคอปเปอร์ซัลเฟตสีม่วงจากสตรอนเซียมผสมกับทองแดงนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ยังมีปฏิกิริยาการสังเคราะห์แสงของพืชด้วยนะคะกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชจะมีน้ำมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะมีแสงเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาได้เป็นน้ำตาลแล้วก็ออกซิเจนนะคะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีการเปลี่ยนแปลงที่เราสามารถสังเกตได้นะคะว่าเกิดปฏิกิริยาเคมีก็คือหนึ่งสีของสารนะคะเดิมนะยกตัวอย่างเช่นแก๊สไดไนโตรเจนเตตระออกไซด์นะคะเดิมเป็นสารที่ไม่มีสีพอเกิดปฏิกิริยาแล้วได้เป็นแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์นะคะมีสีน้ำตาลแก่เกิดขึ้นนะคะ นอกจากนี้ยังมีการ ตกตะกอนของสารนะคะยกตัวอย่างเช่นสารละลายเลดไนเตรตนะคะเติมลงในหลอดที่บรรจุสารละลายโพแทสเซียมไอโอไดด์อยู่นะคะจะได้เป็นตะกอนสีเหลืองนะคะของเลดไอโอไดด์นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะการเกิดแก๊สนะคะเกิดแก๊สของ สารนะคะและสารตั้งต้นนะคะทำปฏิกิริยากับกรดนะคะจะได้เป็นแก๊สนะคะ การเกิดกลิ่นนะคะเช่นไนโตรเจน ผสมกับไฮโดรเจนนะคะภายใต้สภาวะความดันและอุณหภูมิสูงได้เป็นแอมโมเนียนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาเรียนหัวข้อสมการเคมีนะคะนักเรียนทราบไหมคะสมการเคมีคืออะไรสมการเคมีคือการเขียนสัญลักษณ์แทนปฏิกิริยานะคะโดยสารตั้งต้นจะอยู่ทางซ้ายมือผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์จะอยู่ทางขวามือจำนวนอะตอมของสารตั้งต้นต้องดุลกับจำนวนอะตอมของสารผลิตภัณฑ์นั่นเองนะคะ ปฏิกิริยาเคมีนะคะ สัญลักษณ์นะคะในสมการนะคะปฏิกิริยาเคมีไปข้างหน้าและย้อนกลับได้นะคะเราจะเรียกว่าปฏิกิริยาผันกลับได้นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะสถานะของสารนะคะในสมการเคมีนักเรียน เคยเห็นไหมคะที่อยู่ในวงเล็บนะคะเช่น S นะคะวงเล็บ S วงเล็บ L วงเล็บ G วงเล็บ เอ คิว นะคะเรามาดูวงเล็บ S ก่อนนะคะ S ก็คือ solid ที่แปลว่าของแข็งนะคะ L คือ liquid ที่แปลว่าของเหลว G ก็คือแก๊สสถานะเป็นแก๊สนะคะ เอ คิว ก็คือ aqueous สารละลายที่ทำไมคะสามารถละลายในน้ำได้นั่นเองนะคะ สถานะของสารนะคะจะเป็นตัวบ่งบอกนะคะ ว่าสารชนิดนั้นนะคะมีสถานะเป็นแบบไหนนั่นเองนะคะ ต่อไปจะเป็นสัญลักษณ์นะคะในสมการนะคะถ้านักเรียนเห็นนะคะปฏิกิริยานี้นะคะ มีสามเหลี่ยมนะคะอยู่ข้างบนลูกศรนะคะแสดงว่าปฏิกิริยานี้ใช้ความร้อนนะคะหรือ เห็นสัญลักษณ์ เอช วี นะคะย่ออยู่บนลูกศรแบบนี้นะคะแสดงว่าปฏิกิริยานี้จะต้องใช้แสงเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะคะ เราดูนะคะดูสมการนี้นะคะสมการนี้จะแสดงปฏิกิริยาที่เกิดการเปลี่ยนแปลงผันกลับได้นะคะจะเขียนลูกศรไปกลับแบบนี้นะคะ มีปฏิกิริยาการสึกกร่อนของพื้นห้องน้ำเมื่อล้างด้วยน้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ สารตั้งต้นจะเป็นอะไรคะนักเรียนทราบไหมอ่าอยู่ทางซ้ายมือก็คือหินปูนนะคะกับ กรดไฮโดรคลอริกนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ได้จะอยู่ทางขวามือก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ การต้มน้ำนะคะ เพื่อแก้ความกระด้างนะคะ เมื่อ ความร้อนนะคะ เจอกับแคลเซียมไบคาร์บอเนตจะสลายตัวแคลเซียมไบคาร์บอเนตและน้ำและให้คาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ซึ่งแคลเซียมคาร์บอเนตจะละลายน้ำได้น้อย กลายเป็นตะกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูขอจบนะคะ สาระการเรียนรู้ของ หน่วยที่ห้านะคะปฏิกิริยาเคมีไว้แค่นี้ถ้ายังไงครูฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ